สายแอดมือใหม่พลาดอย่างแรงมีอะไรบ้างนะครับ ระหว่างโปรโมทกับยิงแอดต่างกันยังไงวันนี้เราจะมารู้เรื่องนี้กันนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างการโปรโมทโพสต์กับการยิงแอดก่อนดีกว่าเนาะ วัตถุประสงค์ในการโปรโมทโพสต์เนี่ยต้องบอก Facebook เนี่ยเขาจัดในส่วนของการโปรโมทโพสต์เนี่ยให้มีแค่ 3 วัตถุประสงค์คืออัตโนมัติ อัตโนมัติหมายความว่าก็เอาไปโชว์ทุกที่ที่ Facebook เป็นเจ้าของอย่างที่ 2 คือเพิ่มจำนวนข้อความว่าเร่งให้คนที่เข้ามาพูดคุยนะครับส่ง Messenger นะครับพูดคุยกันในเพจกับเรามากขึ้น กับ 3 คือจำนวนรับชมวิดีโอนะฮะ มีแค่ 3 อันนี้เองนะครับ แต่ในส่วนของ Facebook Ad นะครับมีแคมเปญถึง 11 แคมเปญด้วยกันนะครับหรือมีวัตถุประสงค์ในการ ยิงแอดโฆษณาถึง 11 วัตถุประสงค์นะครับ 11 วัตถุประสงค์มีอะไรบ้างนะครับ มีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ มีการรับชมวิดีโอ มีการส่งข้อความ มีการเข้าถึงเว็บไซต์ นะครับ มีการเพิ่มจำนวนกดถูกใจเพจ การตอบรับงานกิจกรรม โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยความละเอียดของการยิงแอดจึงมีมากกว่านะครับ อย่างที่ 2 เลยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ก็ จริงๆไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเป้าหมายในการโปรโมทโพสต์นะครับ มันจะไม่ค่อยละเอียด มันจะไม่มีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะ หมายความว่าคุณจะต้องรู้นะครับ กลุ่มเป้าหมาย ลึก คุณต้องรู้กลุ่มเป้าหมายพอสมควร หมายความว่าต้องเคยยิงแอดมาบ้างแล้วนะครับ ต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายมาบ้างแล้ว ถึงจะสามารถพิมพ์ keyword นะครับ ความต้องการหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้ชัดเจนนะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราต้องการแบบไหนเป็นคนประเภทไหนมีการศึกษาอะไรประมาณนี้ซึ่งต้องบอกว่าไม่เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ คนที่เข้ามาเป็นมือใหม่เนี่ย ยังไม่รู้พวกนี้เนาะยังไม่เข้าใจพวกนี้เนี่ย เราก็เลยจะทำไมฮะไม่รู้หรอกว่ากลุ่มเป้าหมายมันคืออะไร ไม่รู้หรอกว่า เราต้องใส่อะไรให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายจริงๆ สุดท้ายคืออะไรครับ คือยิงไปโดยไม่กำหนดอะไรเลย มันก็เหมือนการที่เรา จ้างเด็กแจกใบปลิวนะครับ 1,000 ใบสมมตินะ แต่ไม่ได้กำหนดข้อเงื่อนไขอะไรให้เด็กคนนั้นเลย เราไม่ได้บอกเขาเลย หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเขาก็จะรีบแจก ให้มันหมด 1,000 ใบโดยเร็วที่สุด เพราะอะไรครับ เขาจะได้กลับบ้าน เขาจะได้รับตังค์จากเราถูกไหม แต่ นะครับการยิงแอดเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราระบุได้ชัดเจนมาก เราอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ นะครับ ความสนใจอะไรนะครับ ระบุได้ถึง วันเดือนปีเกิดได้เลยนะครับ เกิดเดือนไหนเกิดปีอะไรนะครับ หรือความสนใจชอบเรื่องอะไรการศึกษาระบุได้ด้วยนะครับ แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เราอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปนั่งคิดเอง เพราะว่าทำไมฮะมันมี choice ให้เลือก มันมี choice ให้เลือก มันมีเราอยากได้อะไรเราจิ้มเข้าไปดูก่อน เอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะ การศึกษามีอะไรบ้างลองกดจิ้มเข้าไปดู สมมุติเราคัดกลุ่มเป้าหมายเนาะเอ้ยลูกค้าฉันเนี่ยจะต้องจบปริญญาตรีนะต้องมีการศึกษานิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปเลือกครับ เราไม่ต้องมานั่งนึกเองว่าไอ้คำเนี้ยเวลาเราพิมพ์ไปเนี่ย Facebook มันมีไหม พิมพ์ไปเนี่ยมันเจอไหม อย่างที่3นะครับคืออะไร งบประมาณและเวลา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ งบประมาณและเวลานะ การโปรโมทโพสต์เนี่ยนะครับ งบประมาณและเวลาเนี่ยเขาให้เราใส่งบประมาณได้ แล้วก็เลือกเวลาเลยว่าจะเอากี่วันนะครับ หมายความว่าถ้าเราเลือก 5 วันแล้วใส่งบประมาณไป 500 เขาก็อาจจะวิ่งวันละ100 5 วัน หรืออาจจะวิ่งวันนี้ 20 วันพรุ่งนี้ 50 วันต่อไป 150 อะไรเงี้ยเขาก็จะกำหนดอย่างนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเงื่อนไขเดียวที่นะครับ ที่การโปรโมทโพสต์มี แต่มาดูเรื่องของการยิงแอดบ้างนะครับ เขาเลือกให้เราได้ว่าเราอยากยิงต่อวันหรือตลอดอายุการใช้งาน หมายความว่าไง ตลอดอายุการใช้งานก็คล้ายๆกับการโปรโมทโพสต์ คือเราเลือกจำนวนเงินแล้วก็ใส่จำนวนวันที่เราจะยิงแอดไปนะครับ ง่ายๆอย่างนั้นเลย หลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าในส่วนของยิงแอดเนี่ยเขาเพิ่มต่อวันมาด้วย ต่อวันหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเรามีสินค้าที่มีประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีสินค้าเป็นร้านชำเป็นบริการนะ เป็นร้านอาหารเนี่ยเรายิงต่อวันได้เลย แล้วมอนิเตอร์ อ๋อ วันนี้ ad วิ่งดีนะ นำส่งลูกค้าดี ลูกค้าเข้าดีก็ทำไมครับ เพิ่มเงิน หรือปล่อยมันไปก่อน วันไหน ad วิ่งไม่ดีนะครับ ไม่ได้ยอด ไม่ได้ลูกค้าเราก็ทำไมฮะ ปิดได้นะครับ เรามอนิเตอร์รายวันได้เลย เราตรวจดูรายวันได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความละเอียดในการเรื่องของการจ่ายเงิน เรื่องของการตรวจสอบการนำส่งโฆษณาเนี่ยมันดีกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่เลย ผมแนะนำนะครับ ศึกษานะครับ วิธีการในการยิง ad จะดีกว่านะครับ แนะนำเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะติดตามนะโค้ชวีไว้ด้วยนะครับ Easy Online by Coach V นะ อย่าลืมนะครับกด See First ไว้ด้วยนะฮะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเผื่อมีข่าวอัปเดตนะครับเผื่อมีข้อมูลดีๆนะครับ จะได้รู้กันแรกๆเลยนะรู้เป็นคนแรกๆเลยนะ private กันเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ